สวัสดีครับ ผมรังสีแสงแทงตานะครับ วันนี้จะมาทำ พลังงานอิงอาศัยกันนะครับ ก็คือหลอดไฟเดี๋ยวนี้ แอล อี ดี มันถูกมากนะครับเนี่ยพวกนี้แต่ให้พลังแสงสว่างก็ใช้ได้อยู่นะครับ อย่างเช่นไฟในห้องน้ำเราไม่อยากเปลืองมาก เราก็ใช้ ยู เอส บี แทนนะครับ ยู เอส บี เดี๋ยวนี้มีหลายแบบนะไฟ ยู เอส บี แบบนี้ก็มีใน Lazada ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า บาทก็มี เก้า บาทก็มีประมาณนี้นะครับในตัวนี้ ก็มันก็สว่างอยู่นะครับ นะ มันงอได้นะครับเนี่ยงอเราจะเอาหันหน้าไปทางไหนได้หมดนะครับ นี่อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วเราต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ด้วยนะครับ หัวชาร์จนะครับ ห้าโวลต์แล้วครับ ไปติดตรงไหนก็ได้ อ่าเรามาดูหลอดนี้กันนะครับ มันใช้ไฟอยู่ที่ สามจุดห้า วัตต์นะครับ ว่ามันจะสว่างเยอะไหม เราก็เสียบไฟ ไฟเลยครับ นี่ผมมีเครื่องวัดนะครับ แล้วก็เปิดนะฮะ สว่างมากอยู่นะครับเนี่ยสามวัตต์ สามจุดห้า วัตต์นะครับ นี่เห็นไหมเป็นเหล็กดูดนะครับ เลื่อนระดับได้นะ ที่ว่าอิงอาศัยกันอิงอาศัยกันยังไงนะครับ อันนี้ถอดออกก่อนนะครับ เนี่ย เราก็ทำแบบนี้ครับไปหา แบบนี้มานะครับ อันนี้ผมได้มาจากไอตัว ฟอกอากาศนะครับ ผมไม่ใช้ก็เลยเอามาเสียบ เสียบไปเลยครับ กระแสสลับเสียบยังไงก็ติดฮะ อิงอาศัยกันเพราะว่าเอาอันนี้ไปต่อกับสายไฟบ้านเลยนะครับ แล้วก็มันมี ไอ้ปลั๊กสวิตช์ไปไฟเปิดปิดใช่ไหมครับ เราก็เปิดปิด ก็เอาตัวนี้เข้ามา แบบนี้ แล้วก็เสียบไว้ ไอ้นี่มันสว่างน้อย เมื่อมันจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มา ก็ตัวนี้ก็จะแปลงออกเป็น ห้า โวลต์ มันก็ติดนะครับ ช่วยประหยัดพลังงานได้เยอะนะครับ แต่เสียบไว้ปีหนึ่งนะครับ กินไฟประมาณ สามสิบ กว่าบาท แล้วมาแบบพวกตัวนี้กินไฟไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ ว่ามันกินไฟเยอะจริงไหม ไอ้นี่ตัววัดโวลต์แล้วครับวัดโวลต์วัดวัตต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบมีปลั๊กเสียบเรียบร้อยเราจะแบบนี้ก็ได้ หรือถอดตัวนี้ทิ้งก็ได้ อันนี้อิงอาศัยนะครับ เราก็ใช้สวิตช์สวิตช์ไฟบ้านเปิดปิดธรรมดานี่แหละ ให้ตัวนี้มันแปลงเอา เพราะเดี๋ยวนี้หัวแปลงก็ราคาถูกครับ อยู่ที่อยู่ที่ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ต่อหัวหนึ่ง หลอดนี้ก็อยู่ที่ เท่าไหร่ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ มีหลายราคาครับ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี ยู เอส บี เนี่ย จะเสียบแล้วนะฮะ อ่า เสียบแล้วมันบอกว่าโชว์อยู่ที่ห้าโวลต์แล้วครับห้าโวลต์สีแดงนี่คือต้องโหลดเข้านะครับเอาอะไรโหลดเนี่ยอันนี้โหลดนะครับ เนี่ยโหลดแล้วก็จะติดละ ดูมันกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า ดูยากหน่อยนะฮะ กินไฟอยู่ที่สิบสี่ ไม่ใช่แอมป์นะสิบสี่มิลลิแอมป์นะครับ กินไฟน้อยมากครับตัวนี้นะครับ ยิ่งใครมี ยู เอส บี เยอะๆก็ต่อเข้าไปแล้วจะเอาแสงสว่างเท่าไหร่ แล้วก็ เปลี่ยนปรับระดับมันได้ว่าจะให้มันหันหน้าไปทางไหนเห็นไหมครับมันกินไฟไหมครับแค่สิบสี่มิลลิแอมป์นะครับ ไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับ ต่อมาไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะกินไฟเท่าไหร่นะฮะ กินไฟอยู่ที่เจ็ดสิบสามมิลลิแอมป์นะครับไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะ ก็ลองคิดดูว่ามันประหยัดได้ขนาดไหนนะครับต่อปีหนึ่งหรือต่อเดือนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไฟบ้านทั้งหมดให้เป็น หลอด แอล อี ดี เนี่ยแล้วก็หัวชาร์จเนี่ยมันก็มีกันเกลื่อนแล้วครับราคาถูก ใครที่อยากประหยัดไฟนะครับไม่อยากจะเสีย ไม่อยากจะเสียค่าไฟเยอะก็ใช้แบบนี้เอาก็ได้นะครับวันนี้นำเสนอพวก พลังงานอิงอาศัยกันนะครับ